สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ขอให้มาเปิดหน้าสู้ทาเครุท้าทายรถถัง ลั่นพร้อมจัดหนักทุกกระบวนท่าศึก ONE 172 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ทาเครุเซกาวะนักชกซุปเปอร์สตาร์เลือดซามูไรเตรียมพร้อมทุกกระบวนท่ารอเสิร์ฟความดุเดือดร้อนแรง รับคู่ชกผู้มาเยือนถึงถิ่นอย่างรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์ไฟท์ 5 ยก ก้าวแรกของทาเครุใน ONE แม้จะพลาดดวลกับรถถังอย่างน่าเสียดายจากอาการบาดเจ็บ เขาก็ได้รับโอกาสขึ้นชิงบัลลังก์ของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ก่อนจะพ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ไปอย่างน่าเจ็บใจในศึก ONE 165 เมื่อเดือนมกราคม 2567 โดยหลังจากรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บอยู่นานเขากลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง ก่อนจะปล่อยทีเด็ดน็อกทานชินในศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อเดือนกันยายน 2567 แน่นอนว่าการที่พลาดกันมาเมื่อ1ปีก่อนทำให้ทั้งคู่มีเวลาศึกษาคู่ต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆ และต่างฝ่ายต่างรู้จุดแข็ง จุดอ่อนของกันและกันเป็นอย่างดี โดยทางทาเครุมีแผนเตรียมรับมือทุกกลยุทธ์ของรถถัง นอกจากนี้ยังพร้อมสาดความดุเดือดจัดหนักจัดเต็มแบบไม่ปราณี เพื่อคว้าชัยต่อหน้าแฟนมวยในบ้านเกิดให้ได้ ผมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเพื่อเจอกับรถถัง เขาเป็นมวยที่ป้องกันตัวได้ดีมาก แต่ผมมีความดุดันเป็นจุดขาย ดังนั้นผมตั้งใจจะสาดอาวุธใส่เขาอย่างดุเดือด และหวังว่าเขาจะมาสู้กับผมในแบบเดียวกัน แต่ถ้าเขาเลือกที่จะมาเล่นเกมป้องกันในไฟต์นี้ ผมก็เตรียมพร้อมรับมือไม่ว่าเขาจะมาไม้ไหน แน่นอนว่าผมอยากชนะ ผมรู้สึกเหมือนว่าได้ปลุกความตื่นเต้นในตัวเองขึ้นมา เหมือนสมัยเริ่มชกมวยใหม่ๆตอนนั้น ผมมักจะมุ่งเป้าเอาเป็นเอาตายที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการกระหน่ำอาวุธใส่ไม่ยั้ง ซึ่งนั่นคือวิธีที่ผมใช้กับทานชินในไฟต์ก่อน และผมจะทำแบบเดียวกันกับรถถังในครั้งนี้ด้วย